สวัสดีครับหมอเอิร์ทนะครับเป็นแพทย์ประจำ Privilege Clinic นะครับแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการฉีด Filler มาก็ 12 ปีแล้วครับผ่านคนไข้มาประมาณ1,000 กว่าเคสได้แล้วครับ หัวใจสำคัญของการฉีด Filler นะครับก็คือความเป็นธรรมชาตินะครับในแต่ละคนก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันดังนั้นหมอเอิร์ทก็จะไม่ได้มีเทคนิคพิเศษอะไรเฉพาะเพราะว่าการจะฉีดให้เป็นธรรมชาติได้เนี่ยก็ต้องวิเคราะห์โครงหน้าของแต่ละคนแล้วก็ใช้วิธีเทคนิคที่แตกต่างกันไปครับ3ตำแหน่งที่ฮิตมากที่สุดนะครับ2อันดับแรกเลยก็จะเป็นใต้ตากับร่องแก้มเพราะว่า2ตำแหน่งนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ทำให้คนเราดูแก่เมื่ออายุมากขึ้นได้ครับอย่างที่3ก็คือบริเวณแก้มตอบด้านในนะครับซึ่งคนอาจจะเข้าใจว่าการเติม Filler อาจจะทำให้หน้าดูใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันกลับทำให้หน้าเราดูเรียวขึ้นได้ถ้าเราวาง Filler เนี่ยถูกตำแหน่งมันจะเป็นการย้ายแกนจากหน้าป้านๆเนี่ยให้พุ่งมาข้างหน้าแล้วหน้าเราก็จะดูเรียวลงได้ด้วยครับ อันดับแรกเลยคือเลือกสถานที่คลินิกที่สะอาดได้มาตรฐานคุณหมอที่มีประสบการณ์มีความชำนาญผ่านเคสมาเยอะแล้วก็อย่างที่3ก็คือฉีดด้วยอะไรก็คือการพิจารณาเรื่องของ Filler ที่ใช้ว่าเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนแบบไหนครับรู้หรือไม่ครับว่า Filler ที่ใช้ในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ไม่กี่ยี่ห้อที่ผ่านอย.ซึ่งถ้าเราพลาดไปเลือกยี่ห้อที่ไม่ผ่านอย.เนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะส่งผลเสียตามมามากมายนะครับเพราะว่าอย.เขาก็จะเป็นคนที่สกรีนให้เราแล้วแหละว่า Filler ชนิดนี้ปลอดภัยเมื่อฉีดเข้าไปที่ผิวหน้าของเราแต่ในขณะเดียวกันแม้จะเป็นยี่ห้อที่ผ่านอย.ก็ยังมีหลายรุ่นด้วยกันก็จะมีความหนืดมากหนืดกลางแล้วก็หนืดน้อยซึ่งเราก็ต้องเลือกให้ถูกตำแหน่งว่าแต่ละความหนืดเนี่ยจะเข้าไปอยู่ที่ตำแหน่งไหนของใบหน้าเพราะว่าความหนาของผิวของเราในแต่ละบริเวณใบหน้าก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับยกตัวอย่างบริเวณใต้ตาซึ่งมีผิวที่บางนะครับเราก็ควรใช้ Filler ที่มีเนื้อนิ่มเบาแต่ถ้าเราไปใช้เนื้อ Filler ที่มีความหนืดความเหนียวเวลาฉีดก็จะกลายเป็นก้อนได้ก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับการเลือก Filler นะครับว่า3ข้อที่เราพิจารณามีอะไรบ้างก็มีสถานที่คลินิกที่เราจะใช้คุณหมอที่จะฉีดให้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาปรึกษาหมอเอิร์ทก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับถ้าเกิดไม่มีเวลาก็สามารถที่จะส่งรูปเข้ามาให้หมอประเมินล่วงหน้าได้นะครับเพื่อที่จะออกแบบการรักษาให้ตรงจุดที่สุดนะครับอย่าลังเลนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเข้ามาปรึกษาได้หมอก็มีภาพรีวิวเคสดาราเซเลบหลายคนที่เป็นผลงานของเรานะครับก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้ดูผลงานว่าเป็นยังไงก็เข้ามาปรึกษาได้ครับ